อ่ะเมื่อแม่ไส้มาเก็บหอย
เอาตัวใหญ่ๆ
เขาจะทำยำสาหร่ายสไปรูซิท่า
เอาตัวใหญ่ๆอยู่ใส่วะ
มีบ่
เบิดละ เอาตัวใหญ่ดีกว่า มีอยู่สามตัว
<laughs> อันบ่ยอมมาจับ เก็บไป
ทางไหน มันมีใหม่อยู่บ่พอ
ใส่อะดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา โอ้ได้อยู่เด้อใส่โตซ้ำได้แล้วอ้วนมาเบิ่งเด้อ
เออมัน ไปเอาทางหนาดีกว่า
หน้าบ้านเหรอ
เออ พอว่ามี
โอ้เด้เต็มเลย เอ้ามะละกอทิ้งให้ปลากิน เบาๆแน่ซาๆแน่ มาอีกที่หนึ่งครับ
ว้าว
หน้าบ้านโอ้ย
อุ้ย อยู่นี่หลายว่ะ
โอ้โหมันมากองกันอยู่นี่ เด้หอยน่ะเก็บเอา อยากยัง
เก็บเอาเก็บเอาตัวใหญ่เลย
โอ้ตัวใหญ่อยู่นะเอาไปเลยปะ
อืม
นี่เบาเนาะหน่อยบ่
ตัวใหญ่ อืม
นี่หน่อยได้ไงอ้าวตกน้ำไปเลยครับ
อืม
อ่ะสามันให้มันดึบลงไปเอง โอ้เอาอีกเอาอีก ยันโยนลงไปเด้อ เดี๋ยวอยู่ในหยอดผักบงอะ
งุ่มไหม
โบ เฮียเหรอ
มา
ไม่อยู่ใส่อีก
มาอยู่ ว้าว
โอ้โห มีอยู่สองตัว อ้าว ยายนิดฟ้าวย่ำเลยเด้อค่ะ แล้วสิยำสาหร่ายสุกินเด้อมื้อนี้ ลาบสาหร่ายดีวะเขินลาบปะ
ยำ
ยำสาหร่าย เฮาได้ครบยังอินกิเดียนเฮา ไปเก็บอินกีเดียนต่อนะจ๊ะ เอามาแข่งบ่
เอา
ได้มาเสร็จก็ต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เอามาล้างทำความสะอาด เอาหอยเด่นหอยกระเด็น คล้ายๆกับคลิปล้างปูเนาะ คลิปล้างปูให้สะอาด อ่ะเอาไป เก็บหมากแข้ง อ่ะโอ๊ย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  ต้นหลังบ้านแม่ตัดถิ่มแล้ว อื้ออื้อ ก็เลยเหลือแต่ต้นหน้าบ้าน เก็บไป เก็บมาแข่งค่ะ มาแข่งดีกว่า ก็แบ่งนกกินน้ำเนาะนกมันก็อยากกินคือกันเอาหมากอ่อน นี่กำลังเกิดอีก ฉันคิดว่าหมากสีเขียวๆแบบนี้มันต้องอ่อน
แม่
หืม
มื้อนี้เมนูหยังแม่ สวัสดีจ้า
ลาบเทาสวัสดีจ้าวันนี้สิเฮ็ดลาบเทาเด้อค่ะเด้อ
ยำสาหร่าย
อันนี้อันนี้อันนั้นเทาต้มมาแล้ว
ข้าวต้มแล้ว
ต้มแล้ว
ผัดจะไหลเรียบร้อย
เอาผงชูรสใส่
อืม
ปลาป่น
ปลาป่นไหมถึงหยัง
ต้มปลาใส่น้ำปลาแดกอะ
อืม
เอาน้ำมันไปต้มเทา
อ๋อตำใส่พริก
เอาปลามาตำ ตำใส่บักพริกนี่
เคลยเคลยเลย
คนคุเล่คุเล่เดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะยัง
อันนี้ใส่น้ำ
ใช่ยัง
ข้าวคั่ว
อ๋อใส่ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่ว
อุ้ยใส่หลายปานใดแม่
ใส่ช้อนหนึ่ง
ช้อนใหญ่
ช้อนตะพี่ไง
ข้าวคั่วบ่
อืม
เมนูนี้ไผขึ้นยากแม่
แม่กินผู้เดียวพอนะเฮือนไม่ไปกินน้ำของโบราณเขาอ่ะ
ยำสาหร่ายโดยคุณนิตยา
สาหร่ายหน้า
ยำลาบเทาลาบเทา
เอาเด้อจะเป็นตัวหน้าเอ้ยอืมบ่แดงกิตันไง
โอ้พริกพริกใหม่
อืมเหนื่อยแล้ว มาเด้อลูกเด้อลูกฝนลูกฟ้า
แล้วบ่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เส้นน้ำใหม่นั่ง
เดี๋ยวแกอยู่
เอื้อยแก้บ่เอื้อยแก้น้ำใหม่บ่ลูก
ก็บ่เผ็ดว่ะเอาหอยลง
อันนี้คือหอยที่ต้มที่เราไปเก็บมาแหละต้มเรียบร้อยเสียขี้
หอยจุ๊บหอยขม
บ่แม่นเสียขี้เสียออกจากโตมันน่ะแม่เขาเอิ้นหยัง
จิ้มออกมา
จิ้มออกจากโต
อืมหอยขมก็บ่เผ็ดบัดนี้ผักเด้อบัดนี้
ใส่ลงไป ผักในนี้มีหยังแหน่แม่
พริก
เออ
พริกอันดับแรกถั่ว
อืม
ถั่วซอยผักบุ้งซอยชีหอม
อืม
ซอยหัวตะไคร้ซอย
อืม
ตะไคร้นี่นี่แหละนี่เด้ๆปนกันไปแล้วตะไคร้ซอย
ใส่ผักเป็นกะละมังเลยเหรอแม่
ใส่แล้วกินบ่
เมนูนี่คีนๆ
ข้าวบ่ค่อยกินหลายดอกกินผักหลายกินผัก
แล้วบ่เนี่ย
เรียบร้อย
โอ้โหเร็วมาก
ซิมเหมือนกัน
อ่ะซิม
ชิม
อืมเป็นไงแม่ยังติดผมออกไหมออกนะอยู่ในตาอ่ะเป็นไงรสชาติ
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมนกขุนทองร้องฮู้
พอละ อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกิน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 บัดนี้กินกิน
กินได้แล้วเหรอ
ได้แล้วเด้แล้วล่ะ
แค่นี้เองเหรอแม่
อืมมันเตรียมเครื่องเฮิงซื่อ
อืม
เอายังพี่พ่อ พิมพ์กัน
เฮ็ดอยู่ ย่านมาเฮ็ด แม่มาเฮ็ด
อยู่กันพอกินปะ
อือหือแม่อยู่นี่แม่กินคนเดียว
เพื่อนพอ
เขาเจ้ากินอยู่
เด้อ สุดยอด
เอาไปลงเดี๋ยวเขาเห็นเขาอยากนะ
อืม
คือคือคือมีสองบ่วง
กล่อง
เสร็จปากเรียบแล้วแหละ <laughs> อร่อยไหมจ๊ะ
เลยจ้ะ
กินเป็นของหวาน
กินคือของหวานเลยปะ
ยำสาหร่ายจ้ะ
ยำสาหร่ายดิ อื้อหือ สีสันสดใสสวยงาม เฮ้ยกินคือเต่าสวนเลยแม่ <laughs> ยืดยืดแล้วแม่
มันเป็นอะไรแม่
แซ่บบอกบ่ถูกหูแต่ว่าแซ่บ
อืมบอกกิน
เขาบอกกิน นี่หน่อยรุ่นใหม่เขาบอกกิน
รุ่นเก่ากับบ่กิน
รุ่นเก่าคือพอกินบ่ พอบ่กินอ่ะ
แม่งเฮ็ดยามใดเรากินผู้เดียว
พอกินยัง
ปนกับปูครับ
ไข่เจียว
คนกระปูหมูหวาน
ปนกบเดือนพอ
คนกระปู
กับปู
เอากระปัว
อืมเอื่อยกินยังไข่เจียว
ไข่เจียว
แม่ใช้เขาขอลองซิม
ถ้ามันถึงจะกับมาคนจะทำ
อืม
คือคนจะแทนบอก
บ่แม่
อ่ะ
ขอคำหน่อยๆได้บ่บ่ใหญ่ปานนี้
เอาแม่แม่กินโลดหันเราบ่ได้ห้าม เราอยากให้กินเป็นโมอยู่น่ะ เราบ่มีคน
เดี๋ยวมาเขาจะลอง
หน่วยกล้าท้าลอง
เดี๋ยว
เอาเยอะๆงำเข้าไป
นี่ก็ยกไปเยอะเลย
อืม
มากินมาข้าง
นี่ก็ยกไปแล้ว งำปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
คนมาเคยกินเนาะ
กินผัก
กระแสบอยู่
อืม
กระแสบอยู่นะแต่ว่ามันเป็นแบบดื้อๆอ่ะ
ก็คือปนปลานะ
มันคือ
ใส่ปลาเนาะ
มันดื้อๆอะไรไม่รู้อ่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์
ติดตาม
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด แชร์กด
ซับสไครต์
subscribe ให้แน่ด้วยจ้า
อันเดียวกันกับติดตาม
ช่องตายักษ์เยอะนี้ด้วยจ้า
มันนี้กินค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันนี้กินก็เดียว
กินลาบเทา
คนเดียว
แซ
ผู้เดียว
หลับเท่าคนเดียว่
บๆคือสิแซ่บแห้งเลย
ไม่ใครกิน
ของโปรดยายเน็ต
ปวดปะ
โปรด
ปวดจริงเหรอ
หอยเป็นแต่แสบแล้วหอยเราเต็มหนึ่ง
นี่เราจะมาแก้ตัวในคลิปที่แล้วที่รูปกระปูแดงหายไปเด้อจ้ะนี่ก็คือหน้าตากระปูแดงที่เฮาเว้าฮอดจะมีหน้าตาคล้ายคือกันเลยแหละกับกระปูนาแต่ว่ารสชาติมันจะแซ่บกว่านี่ไข่มันเน้นๆเลยเด้อจ้ะมันแบบ เฮ้ยแซ่บ หาซื้อได้ที่ตลาดพรมแดนไทยลาวที่นครพนมนะคะ ช่วงนี้ก็ติดโควิดเนาะจ้ะพี่น้องชาวลาวบ่สามารถข้ามมาขายได้อดเลยจ้า ที่บ้านพ่อแม่พี่น้องมีกระปูหน้าตาแบบนี้อยู่บ่จ้า